ามนอกนะครับ
กับกับสื่อสารนะครับ
ถ้ากูโดนอีกถ่ายไปด้วยนะ
ครับผม
ส่งรายชื่อได้เลยนะครับ
ส่งรายชื่อได้เลยนะ
อะไรนะ
เขียนเป็น
ครับ
ถ่ายวันนั้นเมื่อวานก็มี
ชื่อเล่นพร้อมเบอร์ตรงพอนะฮะนะฮะพอ
มันมีตอนกูล้มอ่ะ
ครับผม
ชื่อจริงคุณเรามีหมดแล้วนะ
มีทันไหมน่าจะทันต้องถามพี่เมฆต้องถามบางคน
ถ้า ขอความกรุณานิดหนึ่งครับ ถ้าเรียงลำดับได้จะดีมากเลย
ไม่มีคนถ่าย
เรียงลำดับเบอร์มาได้จะดีมากเลยนะครับเรียงเบอร์
มี
มองกลับไปกำลัง
หนึ่งร้อย
กูว่าโดนไปได้ยังไง
งงมาก
ใช่ใช่ใช่
มีดิน่าจะทัน
ใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรได้เท่าไหนเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาสั่งการเองก็ได้
ผมน่าจะหันทันอยู่นะ
บอมบอมบอมเรียงไหมบอม
ไม่มีใครไปช่วยกูเลย
เรียงให้พี่ไหม
ขนาดหมอยังไม่ไปเลยพี่
ไม่เป็นหรอกเด็กพวกนี้โง่เรียงเรียงเลขไม่เป็นหรอก
เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ PALADIN สู้ๆนะครับ PALADIN ครับต้นเกมมา PALADIN เป็นยังไงครับ
นี่บาบอลเป็นของสู้ครับ ดูนี่เมื่อตอนท้าย quarter ที่หนึ่งนี่ลงออกไปพักนะฮะเพื่อ save พลังงานไม่ใน quarter นี้ครับแล้วก็มาแล้ว quarter นี้เนี่ยฮะ
นี่ฮะมาแล้วครับ
คือแบบ เออ
เมื่อเมื่อกี้เขาชูดสี่ลูกติดสิบสองคะแนน
เหนื่อย อ่า
นี่สูบขึ้นมาทำไปแล้วหนึ่ง
มาแล้วเปิดเปิด quarter ที่สี่นี่ไปแล้วสามคะแนนนะ
สามคะแนนนะ
ลูกแรก ของ quarter นี้สามคะแนน มาโอ้
นี่ฮะบอลโดนยื่นจากข้างหลังนะฮะ
ลูกนี้ มันลื่นนะจริงๆ เนี่ยฮะโอ้ลื่นจริงฮะต้องบอกว่าลื่นฮะ
มันลื่นฮะบอลมันลื่นจริงๆฮะ
เดี๋ยว
โอ
โอ้โหลูกนี้
้
ลูกนี้แบบสวยงามโอ้โหถือว่าเป็นการบล็อกที่สวยงามมาก
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วถ้าเราเราปรับแต่งบาสเกตบอลใหม่อะเป็นหนามๆคล้ายทุเรียนผมว่าจะไม่หลุดมือเลย
โอ้นะครับผมเพิ่งจะรู้ข่าวมานะเป็น ครับผมตันบอกว่านี่ชนนี่ไม่ธรรมดา เป็น point guard ของแบงกี้แรปเตอร์ฮะ ทีมที่เล่นอยู่ใน
เป็นเป็นนักนักกีฬา
ที บี เอส แอล ฮะ
อ๋อเหรอเออพี่บอกแล้วไงพี่คุ้นๆนะ
ครับผม <laughs> แต่ตอนนี้ก็ เป็นเดินสายช่วงนี้แต่เคยเคยอยู่เป็นผู้เล่นนะฮะ
นี่ฮะตัวนี้เลยฮะ
โอ้โหเดี๋ยวตัวนี้ฮะ
บาสมันลื่นนะครับผมบอกแล้วมันลื่นจริงๆ
มัน
เดี๋ยวครับ
อ่ายังอยู่ฮะ
คราวหน้าเราจะปรับบาสใหม่เป็นคล้ายๆมีหนามมาให้ทุเรียนเลยนะผม
ขนาดนั้นเหรอพี่
เอานั่นเลยได้ไหม
มันจะเล่นได้ไหมพี่
จิกติดมือไปเลยนะครับผม แต่จะลื่นก็ได้เปรียบเสียเปรียบเท่ากันนะเพราะบาสลูกเดียวกันนะครับผม
อ่าได้ฟาวก็ลูกนี้ครับ
ก็ แม่ แฟตไฟนี่ quarter สี่ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับใน quarter สี่จริงๆนำมาห้าคะแนน
ครับ
นะฮะ
อันนี้เป็นสิบแล้ว
เป็นสิบแล้ว
อ่า
นะ PALADIN PALADIN อย่าเพิ่งยอมนะฮะอย่าเพิ่งยอม
นี่ขนาดเมื่อกี้วอบอกว่าตะคิวแดก
เหรอ โอ
<laughs> โดดขึ้นปุ๊บลงมานี่คุณคิวมาเลย
้
นะแต่ไว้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 บอกสบายคิว
แน่
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวหายนะ
ไผ่นี่ก็ค่อนข้างจะเด็กที่สุดในทีมเลยนะนะฮะ
ครับผมตัวนิดเดียวแต่ว่า
เล่น ตัวเดียวเล่นได้ไวทีเดียวนะครับ
โอ้โหไวและคล่องแล้วก็ฟิตมากฮะ
ส่วนพี่ป๊อปนี่ไม่ต้องสงสัยเลยฮะ
ว่า
อาศัยกูมีตังค์อย่างเดียวเลยได้เล่นนะครับผม อาศัยตังค์เยอะ
อันนี้ team manager นะพี่พี่พูดกับ team manager ขนาดนี้เลย
เอาเลยครับ
อันนี้ผู้จัดการทีมพี่
ครับ ดีงามสวยงามครับมาครับ
ครับผม ป๊อปครับผ่านที่สุครับสุมา ไทยโดนตัดได้ครับ โอ้โหลื่นครับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บอลลื่นนะคนลื่นฮะอันนี้
อันนี้รองเท้าลื่นครับ
ครับรองเท้าลื่นฮะ แหม ต้นครับ โอ้ไปจนได้ฮะหาจังหวะจนได้ครับต้นครับอีกสองคะแนนนะให้กับพาลาดินนะ
PALADIN ครับตามมาแล้วนะครับห้าสิบหก หกสิบสามครับ มาอีกสองลูกนี่ลดต้นคอแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
อ่ะเอาใจช่วยPALADINหน่อยนะครับ
ชนครับ แม่ได้ อันครับอัน อันแม่ มาที่ชนครับชนลองหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ หายมาที่สุสุสามคะแนนหายอีกแล้วครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โห แม่
วันนี้ที่เห็นนี่หกลูกนะฮะ
ที่เห็นนี่หกลูกติดแล้วนะสำหรับสุนะครับ
ครับ โอ้โห ถูกครับบอกว่า รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะบอกเพื่อนนะ ชนป๊อปครับ สีบาบอลเป็นของPALADINนะมา เปลี่ยนตัวครับกรลงไปครับ
ก็สำหรับท่านผู้มีเกียรตินั่งอยู่นี้ถ้าหิวก็มีเรามีลูกชิ้นนะครับ
ครับ
เรามีเคฟนะครับ
ครับ
เรามีน้ำปั่นนะครับอุดหนุนกันได้นะครับนะ
หมูย่างหน้าโดมโหน่งก็มาแล้วนะฮะ
แล้วก็ หมูย่างหน้าโดมมาแล้วอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเสื้อเสื้อกีฬาบาสหรือว่าจะเป็นถุงท้องถุงเท้า
ครับ
ของคุณภาพนะครับมีมาขายนะน้องๆเราเองอุดหนุนชุมชนนะครับ
ครับผม โอ้โห
อย่าบอกนะพี่ป๊อปฟาวอีกนะครับ
<laughs>
พี่ป๊อปนี่ แม่ ผมเข้าใจแล้ว ฮะ ไม่ใช่อะมั้งที่ผมนั่งดูอยู่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ
อันสองอันสองฮะสองครั้งนะคนละคนกันนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
อันนี้ก็สูงใหญ่ฮะ เดี๋ยวไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับมาครับ
มาครับห้าสิบเจ็ด หกสิบหกครับ แม่สวยงามครับมาร์ค
โอ้โหเก็บสองคะแนนเลยครับ
มาร์คนี่จริงๆก็ทุ่มเทนะ
ครับ
พยายามเข้าเล่นวงในนะฮะก็ได้คะแนนจากมาร์คค่อนข้างเยอะทีเดียว
อยู่ที่สุครับสุถ่ายมาที่ชน กลับไปที่พี่ป๊อปครับ พี่ป๊อปถ่ายมาที่ ลองหนึ่งจังหวะครับ jump shoot โอ้โหง่ายๆเลยฮะ
นี่ฮะ สองคะแนนครับ
ไม่ใช่ว่าสามคะแนนอย่างเดียวฮะระยะกลางก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวโอ้ลูกนี้เข้าขาเลยครับแม่ลูกมันลื่นนะก่อนบอกแม่ อ้าวตัดได้เหมือนกันครับ อืมนี่ครับเล่น คือไม่ต้องมองเลยพี่ รู้ใจกันมากครับสองคนนี้นะฮะชนกับสุนี่ ลูกนี้
มา
ขึ้นวางง่ายๆครับ
นี่ฮะ
โอ้โหครับลูกนี้ครับอั้นนะอั้น
นี่ฮะ พยายาม อันนี่พยายามอยู่หลายครั้งนะฮะนะฮะ
ครับ
อันอันอันมานานนะเพิ่งลงนะผม
อันนี้ชื่อเขาครับผม
จริงจริงอันอันนี่พยายามมาหลายครั้งนะเพิ่งสำเร็จเพิ่งสำเร็จ
เออ อ๋อ
อันมันอันมาตั้งแต่ quarter หนึ่งถึงสามเลยนะผม นี่ฮะ
แม่ไต่ลงไปนี่มาร์คนี่ถือว่าเป็น ผู้เล่นตัวสำคัญของทีมเลยฮะ
ทุ่มเทฮะทุ่มเทใช่ทุ่มเททีเดียวสูงใหญ่ครับนะ
อันนั้นเลขอะไรครับนั่นน่ะเลขเลขอะไรฮะ เลขอะไรฮะของแฟตไฟฮะ เลขหกหรือเลขอะไรฮะเลขเจ็ดใช่ไหมฮะเออ
โอ้โหนี่
อีกสองคะแนนครับโอ้ไม่อั้นเลยฮะ
นี่ครับ มันอั้นมานานครับ
อ๋อเลยฮะ
พอขึ้น quarter สี่นี่ไม่อั้นแล้วนะครับ นะฮะทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับ นี่ฮะนี่ฮะ
สุมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่เพนี้ครับ นี่ครับดูแบบจ่ายแบบไม่ต้องมองฮะ
นี่ครับ
ขึ้นเองก็ได้ครับพี่
อันนี้แน่ ไม่ลง
พี่ป๊อปคิดว่าเพื่อนเหนื่อยไหมครับพี่ป๊อปครับ
แต่จริงเมื่อกี้พี่ป๊อปเป็นคนเป็นคน rebound ได้
อ๋อครับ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 
นะเป็นคนดักบอลได้อ่า
แล้วก็โยนทิ้งไปเลยฮะสุบอก
สุ สุสุเล่นดีมาเยอะแล้วสุเล่นส้นตีนบ้างก็ได้นะสุนะเออไม่มีใครไม่มีใครว่าสุหรอก
เออ เออ
เออ
<laughs> แล้วไม่รู้จะให้ใครด้วยให้ให้ตรงช่องที่แบบว่าเป็นจุดเกรงใจอะพี่
ใช่จุดเกรงใจ
เออเออ
บิดเหงื่อเลยนะก็ถือว่าสนุกนะฮะถือว่าเล่นได้ดีทีเดียว PALADIN ก็ถือว่าโอเคนะจริงๆแล้วก่อนแข่งนี่ เขามองว่า PALADIN นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแฟตไฟเลยแต่จริงๆแล้วขึ้นนำมาตั้งแต่
แฟตไปแฟตไป
quarter หนึ่งสองสาม
แต่ผมมีอะไรจะบอกพี่เอครับผม
นะ ว่า
ว่าพี่เอวันนี้พี่เอไม่เสียพระแล้วครับผม
แหมอยากอยากให้จริงในศูนย์แปดในกระเป๋าเลยแหม
พี่พี่ไม่เสียแล้วพี่
ไม่เสียแล้วนะ
ไม่เสียแล้วพี่
คราวที่แล้วผมผมให้คนที่เล่นดีที่สุดนิสัยดีที่สุดไปองค์หนึ่งนะครับนะ
ฮะ ใครครับผม
ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมชอบนิสัยเขาครับผมเลยให้เขาไม่มีเหตุผลนะผมอยากให้อ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือผมมีตังค์อ่ะเออ
ไม่อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่ เอาที่สบายใจอ่ะ
อันนี้สบายใจนะ
เออ
เอามาดูกันต่อนะครับใน quarter สุดท้ายนะฮะ
เวลาที่เหลืออีกประมาณสัก
เหลือเฟือเหลือเฟือ
น้องๆว่าไงฮะอีกพี่มองไม่เห็นเวลา สามนาทีนะครึ่งนะฮะ
โอ้ยเยอะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะฮะ
จิ๊บจิ๊บฮะ
นี่ฮะ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไอ้เหี้ยเบี้ยวด้วยครับผม เป็นชื่อเล่นของเพื่อน เอาวอลลงไปแล้วหลังจากที่พักเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นตะคริวนะ
นี่ฮะ แม้วันนี้นี่คะแนนจากสุมานี่เห็นเห็นน่าจะมายี่สิบแต้มขึ้นนะ
โอ้โหเกิน
นะ เออผมว่ายี่สิบแต้มขึ้นเกินเกินครับเกินหกลูกก็สิบแปดแต้มแล้ว
น่าจะถึง เออ โอ้โห ใช่ลูกสามแต้มนี่หกลูก
ใช่ เออ
แล้วก็อีกสองแต้มอีกหลายลูกอยู่ฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นสุเล่นส้นตีนเป็นลูกไม่มีใครว่าสุแน่นอนนะครับผม นี่ฮะ แม่
ต่อครับต่อครับ
PALADIN ได้ไหมครับ
ก่อนครับ สามอีกทีนึงอ่า
นี่ฮะ นี่ฮะตัวนี้เลยฮะมาครับนะฮะ
มานี่ถือว่าเป็นโอ้โหผมก็มองว่าทำแต้มให้ทีมเยอะมาก
เยอะมากครับสำหรับมาร์คนะครับ
ครับผม ชนครับ เนี่ยครับ ไต่ขอบห่วงเกือบลงเหมือนกัน นี่ขนาดแกเสียจังหวะโดนทำฟาวล์นะก็ยังแบบว่าพยายามที่จะ เอาบอลให้ลงห่วงให้ได้นะครับ
มาร์คนี่ตอนนี้ที่ผมเช็คข้อมูลมาคือพันตำรวจโทนะครับผม
ฮะ
ฮะอ๋อไม่ใช่เหรอ
คนละคนครับผม
ไอโจข้อมูลมาจากไหนวะ
เออ
เอาไม่ใช่ แม่
เออ
จริงๆจริงๆไม่ใช่นะเขาเป็นโจรนะครับผม
เออ
ผมพูดเป็นตำรวจปุ๊บมาร์คกูตกใจเลยนะ
มีอีกมาร์กหนึ่งครับพี่เล่ครับมาร์กเหมือนกันนะ
เหรอ แหมข้อมูลข้อมูลนี่เจาะข่าวรายงานมาไม่ดีเลยนะครับ
เก็บไปหนึ่งแต้มให้กับแฟตไฟด้วยนะฮะ
อ่าน้องกร
โหที่ถ้าแฟตไฟชนะนี่ก็จะเป็นการชนะสองนัดติดเลยนะฮะ แฟตไฟนะฮะ เหยียบเส้นครับลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้จะแตะเอาจนได้นี่ไงฮะโอ้นี่ผมมองว่า
นี่ฮะ นี่ฮะมาอีกแล้วครับนะ มันอยู่ในสนามถือมันหล่อสุดเลยนะตอนนี้นะครับมาร์คเรานะห้าสิบห้า ผมเชียร์มวยรองครับก่อนน้องก่อนไม่กับกูนี่มึงเก่งจังเลยไอ้ก่อน
ก่อนก่อน
เอาละตามมาแล้วนะครับตอนนี้
อ่าสองคะแนนนะ
ไล่มาแล้วนะครับหกสิบหกกับเจ็ดสิบสาม แหม่ เชียร์PALADINอีกสักลูกหนึ่งครับ
ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ครับ
นี่ฮะ ด่าจ่ายไม่ถึงมือแล้วด่าเขาด้วย
เออ
นี่ฮะ
โอ้ลูกเป็นไงฮะลูกนี้
เอ้ยแม่พาลาดิน
ยังอยู่ครับไผ่ครับ สู้ครับ
นี่ฮะการ rebound บอลของPALADINไม่ได้เป็นรองนะครับนะฮะ แหมลูกนี้สอยไปสักลูกเถอะวะ
อืม rebound บอล
นี่ฮะน้องมาร์ค
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
น้องมาร์คอีกแล้วแม่
แหม rebound บอลเป็นของวอครับวอสุ นี่ครับหลุดอย่างนี้ครับไม่ไม่น่าจะพลาดนะลูกนี้ครับ อีกสองคะแนนครับจากชนนะ
แม่ชนนี่มันไม่มุกตลกเลยเป็นที่แกล้งหกล้มนะขำกันทั้งสนามเลย ไม่มีมุกไม่มีมุกตลกเลยอ่ะเออลองแกล้งพลาดมันก็ได้นะครับผม
จะบ้าเหรอ เออแกล้งพลาดมั่งก็ได้ เออ มาร์ค อีกสองคะแนนโอ้โหเนี่ย
นี่ฮะ การ rebound บอลของมาร์คนี่ค่อนข้างค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงมาก
คือพาลาดินนี่มีคนเดียวเหรอพี่เขาเล่นคนเดียวเหรอพี่
ใช่ฮะ จริงๆแล้ว การ rebound บอลของมาร์คนี่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ใต้ป้อมนี่แกค่อนข้างจะชัวร์มากนะ อืมแม่
เขาไม่เอากันแล้วนะครับ
ครับผมอ่าถือว่ายอมนะยอมนะ
ก็ก็คือนี่ ถือว่าพี่น้องฮะถือว่าพี่น้องนี่แหละนักกีฬาครับ
ครับผม ถือว่ายอมกันแล้วนะครับ
ก็
ก็เป็น แฟตไฟนะฮะเอาชนะไปด้วยคะแนนเจ็ดสิบห้านะครับ
ต่อหกสิบแปดนะครับ
ต่อสิบแปดนะฮะ